อ่ะต่อไป
เอาออกยังไงคะครูเอาออกทั้งดินหรือเอาดินออก
โอเค อ่ะ เอาออกก่อนค่ะ
ค่ะตรงนี้เนาะ
ยกเลยได้เลยอ่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้เอาตรงนี้แหละอ่ะ
เอากระถางลงก่อนนะคะ
เอาเศษ
นี่ทีนี้ต้องเอาเศษลงก่อน อุ๊บ ไม่มีกระถางใส่อ่ะ
เศษเอาตัวเองเอาเศษนี่โอเค
โหด้วยที่ว่ามันแน่นต้องค่อยๆทำนะคะ
ค่อยๆค่อยๆนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นต้องบอกก่อนสับปะรดสีจะชอบ
ความชื้น
ความชื้นจากขุยมะพร้าวเขาอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ดิน
เห็นไหมคะ
หมายความว่าในนี้ของเราไม่จำเป็นต้องมีดินถูกไหมคะ
ถูก
แต่เราต้องมีธาตุอาหารให้เขานะคะ
เห็นไหมคะ
โอเค
สวยงามมากเลย
เห็นไหมคะรากสวยโอเค
รากออกนะคะของนั้นอยู่ในนี้ได้รอดปลอดภัยแน่นอนค่ะ
รอด แน่นอน
คุณครูหมดยังคะพอดียังคะ
อ่ะอันนี้หนึ่งอีกนิดนึงโอเค
อีกนิดนึงเนาะได
นะคะ
้เรียบร้อย
วิธีการเนาะเราเลือกพันไม้ที่เราเลือกแล้ว ตัวนี้มี2วิธีคือ1เราจะให้เขาอยู่ตรงกลางก็ได้หรือจะอยู่ขวาหรือกับซ้ายก็ได้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเรานี่วันนี้เราจะอยู่ไหนดีคะ
ชอบอะไรมุมๆอ่ะไม่ค่อยชอบกลาง
ชอบอะไรมุม โอเคงั้นเราเอามุมนะ
ค่ะ ค่ะลำเอียง
ตามใจ
<laughs> ลำเอียง
<laughs> ตามใจนั้นจับยัดเข้าไปเลยแต่เราต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่ารากของเขาออกละนั้นเราต้องระวังนิดนึงนะคะใช้มือนำนะคะใช้มือนำ
ค่ะขอมุม ค่ะ ต้องดูหน้าด้วย
ทีนี้
ไม่ได้ดูหน้านะดูหน้าต้นไม้
ต้นไม้ ใช่ดูหน้าเรา
ไม่ดูหน้าต้นไม้
โอเค
ค่ะ
อ่ะต้นไม้อ่ะมีหน้าหมายความว่ามันจะมีมุมของมันสวยๆเราเลือกมุมที่สวยคิดว่าตรงนี้น่าจะสวยแล้วล่ะ
มุมสวย สวยหรือยังเนาะนี่น่าจะสวยแล้วนะ
สวยหรือยังนะ สวยแล้วล่ะ
โอเคโอเค
อ่ะนิดนึงนิดนึง
ได้ เอียงแล้วก็ต้องเอียงเข้ามาหาคนมองไม่ตั้งอย่างนี้นะคะเราต้องตั้งเอียงประมาณ60องศาเนาะ
อ่ะสวย นะคะ ได้
หรือเนี่ย 60 องศามุมมองฉากมอง
ขึ้นอยู่กับ ฉาก แล้วก็วัสดุของเรานะคะว่าเราสามารถที่จะทำเอียงได้แค่ไหน
ใช่
หลังจากนั้นเราใช้อะไรคะ
ความเด่นก่อน
โอเค
ก็คือเราเลือกใช้หวายแคระเนาะ
ใช่ค่ะหวายแคระ
หวายแคระเข้ามา
ทำไมต้องใช้หวายแคระเพราะวันนี้หวายแคระ
นี่เขาก็สวยของเขาเนาะ
เห็นไหมคะ พันไม้ตัวนี้วัสดุปลูกอ่ะก็คือเหมือนกันเลย
กาบมะพร้าว
ก็คือกาบมะพร้าวนะคะรากออกเรียบร้อยแล้วถามว่าแกะได้ไหมแกะได้
แงะ ได้
เพราะแกะไปแล้วเมื่อกี้
นะคะ นี่นะคะแกะออกมาเพื่อที่ทำไมเราต้องแกะเพราะเราจะเติมขุยมะพร้าวตัวใหม่เข้าไปแต่เราลดขุยมะพร้าวตัวของเขาออกมาเพื่อที่จะลดพื้นที่ในการเอาเข้าไปนะคะเลือกมุม
ค่ะ รากพร้อม ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
ดูหน้าหน่อย
สวยละ
ดูหน้าพี่
ตอนก็สวย
เอาสิ
สวยทั้งสองอย่าง
เลือกมุมไหนดีคะ
ก็ในเมื่อตรงนี้เด่นแล้วก็ต้องมามุมนี้ค่ะครูจะได้ไล่สเต็ปกันค่ะ
มุมนี้ละค่ะ โอเคงั้นจับยัดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เรามีมุมนี้ สวยยัง
โอ
เห็น้ไหมคะจับเข้าไปแค่นี้เอง
ก็สวยได้
เหมือนเราไปฝากไว้นะคะฝากไว้ ในกรอบรูปแค่นั้นเอง
ฝากเอาไว้ในใจเธอ
อ่ะเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราทำไงต่อคะ
ก็เลือกไม้ระดับกลางมาค่ะ
ไม้ระดับกลางคือตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ไหม
อ่ะได้เราเลือกแล้วพลูฉลุ
พลูฉลุ ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเสริมตัวนี้ด้วยนะสีสันโอเค
ถาม ได้ค่ะได้ พลูฉลุจำเป็นต้องมีไหมคะ ไม่จำเป็นต้องมีเราใช้อย่างอื่นก็ได้ไม้ใบชนิดอื่นก็ได้ซึ่งมันจะต้องเป็น step ที่รองลงมาจากตัวประธานนะคะอ่ะแกะให้หน่อยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเลยเห็นไหมคะมีขุยมะพร้าวเหมือนกันแล้วเราก็
เก็บนิดนึง
ต้องเก็บงานออกเห็นไหมคะจะพบว่าต้นไม้ที่เราเลือกมาเนี่ยมันไม่มีดินเลยนะคะเขาสามารถโตได้ด้วยขุยมะพร้าวแล้วก็มีรากออกพวกนี้เขาจะทำเรียกว่ามีความโปร่งสูงเพราะนั้นรากเขาจะออกเร็วดีแล้วก็
รากชอนชัยดี ค่ะเบาๆก็ได้ค่ะ
เขามีความชื้นค่ะไม่เป็นไรค่ะเราทำเราต้องเลอะ
โอเค ค่ะ
จัดสวนนี่นะคะมันทำให้เราสัมผัสธรรมชาติค่ะเลอะได้
ได้ รู้สึกว่าสมาธิจะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะคือ
ค่ะ สมาธิมาเพ่งมาก
เพ่งมากตอนนี้เพ่งมากโอเคค่ะ
โอเคสูงไปไหมไม่สูงเนาะได้
จะเห็นนะคะ ไม่สูงได้ค่ะถ้างั้นเราจับเลยนะคะ
อยู่ตรงกลางนี่
ตรงกลางเลย
ช่วยกันค่ะ
อ่ะช่วยกันนิดนึง
ทำสองคนดีค่ะแต่ถ้าทำคนเดียวต้องแบบเล็กๆแต่ถ้าเรา
ทำในครัวเรือน
ทำในครัวคนช่วยกันก็แบบที่อาจารย์ทำนี่แหละค่ะก็ช่วยกันนะคะได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็น
ค่ะ อันนี้ step 2แล้วเนาะ
คุณครูอันนี้ต้องเตี้ยลงอันนี้ต้องขึ้นหน่อย
อันนี้หนึ่ง เตี้ยลงอันนี้เดี๋ยวขอยกนิดนึง
คนสูงหน่อย
อ่ะดูแล้ว เราต้องการที่จะโชว์ความเป็นดอกนะคะแล้วก็เก็
ตัวนี้ ให้ลงนิดหนึ่ง
บใบลงไปนะคะเก็บใบลงไปฉะนั้นตัวนี้อาจจะหนาแน่นนิดนึงเพราะฟอร์มมันสวย
ค่ะ
แต่นั้นเราก็โชว์ความเป็นใบของมันออกมาให้เห็นนะคะเราใส่เข้าไปแล้วทีนี้เราอยากเพิ่มสีอะไรดีคะอาจารย์นาย
ขอมีความสว่างได้ไหม
ขอความสว่างสีสันสดใสเอากรรไกรตัดหน่อยนะคะกรรไกรตัดกิ่งเราใช้กรรไกรตัดกิ่งหรือกรรไกรทั่วไปในบ้านก็ได้ใช้ได้หมดเลยค่ะแต่สิ่งที่เราจะต้องตัด
กรรไกรทั่วไปได้ เอาอันเล็กเรื่องใหญ่คะครูเอาเล็กใหญ่คะ
ฟอร์มยาวนิดนึงนะคะค่ะ
ฟอร์มยาวก็คือตัวนี้
ใช่สิ่งที่เราต้องตัดคือหนึ่งจะต้องมีข้อรากแตกรากนะคะเพราะว่า
มีข้อราก
คือเราต้องการให้ ต้นไม้ของเราน่ะแตกรากต่อไปเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดรากต้องมาด้วยนะคะไม่ใช่แค่โล้นๆมาไม่ได้เลยนะคะ อ่ะขอเป็นคู่นะ
ปัก เป็นคู่นะโอเค
ค่ะจับเข้าไปเลยค่ะอันนี้ไม่ต้องกลัวมันจะ ตายนะคะเพราะว่ามั่นใจว่ารอดแน่นอนนะ โอเค
นี่ค่ะได้ไหม
นี่ได้ เก็บนิดนึงกรณีที่ใบ
ง่ายออก
แบบนี้ นี่เป็นใบที่แก่แล้วเนาะแก่เพราะฉะนั้นเราก็เอาออกนะคะเก็บงานนิดนึง
ค่ะเราก็สามารถ จริงๆพวกนี้เราเด็ดเอาก็ได้ค่ะง่ายๆค่ะ
เพื่อลดการคายน้ำของต้นไม้ นะคะโอเค เหมือนจะ ง่ายอยู่นะ โอเคค่ะ ง่ายอยู่
จางลงมันห้อยให้มันห้อยลงได้ไหม
อ่ะ ได้ค่ะได้ถ้าจะให้ห้อยเราก็ต้องก้ม
ไม่ห้อยลง
ต้นไม้ต้องก้มนะไม่ใช่คน เดี๋ยวนะคะขอนิดนึงพอดีไม่ถนัด
อันนี้อาจจะดูแต่พอเราเดี๋ยวเราต้องหันกลับมาดูแล้วค่อยแต่ง
นิดนึงแล้วมุมไหนคะอาจารย์นายดูหน่อยสิ
เตี้ยๆอีกเนี่ยโดยรอบอะค่ะ
ระดับ step 2 นะคะ
อาจารย์สาหันมาดูก่อนโชว์อะคอร์ด
ขอนิดนึง
ตรงข้างล่างโอเคค่ะ
โอเค นิดนึงขอตัวนี้ค่ะ โอเค
ตัวเล็กเอาใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าวาสนาเลื้อยหรือว่า เรียกวาสนาพันกรก็ได้ค่ะ
ค่ะกรณีที่ ในตะกร้าของเราอ่ะเนื่องจากว่าฟอร์มของต้นเนี่ยมันเตี้ยมันสั้นนะคะสิ่งที่เราต้องทำเราสามารถตัดได้เลยนะตัดได้เลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เติมดินนะคะเพราะนั้นเราตัดเพื่อที่จะแทรก
ยัดไม่ได้
ต้นไม้เข้าไปเพราะนั้นจะมีช่องกระเป๋าอีกช่องหนึ่งเป็นกระเป๋าลับนะคะสำหรับต้นเพื่อที่จะเก็บใบไม้นะ เก็บให้ลงให้มันอยู่นะคะเราสามารถห้อยย้อยลงไปได้ นะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนขอแอบดูก่อนนะคะ อ่ะทิศทางได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยปรับ
ประธานได้ยัง
ทางได้กลาง
ดอกได้ยังเพิ่มดอกได้ไหม
ได้
ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่
เอาดอกมา
ดอกข้าง เพิ่มดอกได้อ่ะขอเพิ่มดอกนิดนึง ค่ะ
นี่ใหญ่ไปไหมคุณ
ได้ ค่ะ อ่ะนิดนึงเบาๆค่ะ
ระหว่างเพิ่มดอก
เบา เราเพิ่มดอกนะทำไมต้องเพิ่ม
อันนี้รากมันสวยแล้วอะ
คอล่าอ่ะโอเคนะคะ จันไอช่วยจับหน่อย นะคะ ดูเหมือนจะข่มขืนต้นไม้ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันเป็นการ
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ต้นไม้เขาทนในระดับหนึ่งนะคะไม่ต้องกลัวโอ้โหจับแล้วเขาจะ
สร้างมูลค่านะคะ ค่ะ
ไม่รอดอะไรนะเดี๋ยวค่อยแต่งนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยแต่งอีกทีนึงนะคะ ทีนี้เรามี step 1
อันนี้
2
โอ้เป็น tropical แล้วเป็น
เดี๋ยวเราก็
tropical แล้ว
เรายังเดี๋ยวเราต้องแทรกเข้าไปอีกทีนึงทีนี้เราต้องการความห้อยย้อย อ่ะเดี๋ยวเรา ตั้งไว้ก่อนนะคะความห้อยย้อยของเราเนี่ยหยุดมุมนี้ดีไหมคะ ดียังช่วยดูหน่อยดิ
หนักไปไหมครู
หนักไปอ่ะ
อ๋อได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ค่อยเป็นสีม่วง
balance ยัง โอเค
โอเค
ถ้างั้นเดี๋ยวขอนอนนิดนึงนะคะ
ตัด
ตัด กรรไกรตัดให้หน่อย มุมนี้นะคะมุมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
มุมนี้
ใช้สองอันจะเข้ากันนะ
แทรกเข้ามาอันเดียวพอค่ะ
อันเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวจะแย่งอาหารกัน จับยัดเข้าไปเลย ง่ายๆนะคะง่ายๆเพราะฉะนั้น
ตรงนี้อีกหน่อย
สิ่งง่ายๆที่เราทำณวันนี้เนี่ยเพิ่มมูลค่าทางจิตใจได้ค่อนข้างดีนะคะโอเค
ตรงนี้ด้วยค่ะ
นิดนึงอันนี้เยอะไปเพราะนั้นเราจะใส่แค่นิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นอะไรคะ
เคราฤาษีค่ะ
คราวฤาษีคราวฤาษี จับแบบไหนก็
ก็รอด
รอด <laughs> แต่ก็จะมีบางคนที่ปลูกแล้วไม่รอดนะคะอันนี้อาจารย์แซวนิดนึงเพราะว่าได้ข่าวว่าไม่รดน้ำต้นไม้เลย
จัดแบบไหนก็รอด
นะ
ต้นไม้ต้องรดน้ำนะ
ต้นไม้ต้องรดน้ำนะคะเพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดต้องการ อาหารและยาและน้ำเหมือนร่างกายของคนนี่แหละ นะ
อันนี้ตัดหรือว่าใส่ทั้งกระเช้าใส่ทั้งกระถางคะ
ใส่ไม่ค่ะ
ตัดเนาะ
ตัดเข้ามา
โอเคค่ะ
ก็จะเป็นมุมนี้
ถ้าเป็นห้อยย้อยนี่เขาเรียกว่าก้ามปูหลุดตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะจะช่วยเสริมให้ กรอบรูปนี้มีความเด่นมากขึ้นแล้วก็เป็นไม้ระดับล่างเพราะว่าเป็นใบขนาดเล็กนะคะเป็นคือในธรรมชาติของเขาก็คือพืชคลุมดินนะคะเขาจะชอบในที่ร่มนะคะแล้วก็ ออกสีได้สวยมากมีหลากหลายสีสันมากค่ะ นะเรียกว่าก้ามปูหลุดค่ะ
ขอยาวๆหน่อยค่ะ
ขอยาวๆส่วนใหญ่เขานิยมเอาไปจัดสวนถาดสวนขนาดเล็กนะคะส
สวนแขวนนี่แหละค่ะเหมาะมาก
วนแขวนด้วยค่ะเหมาะเพราะว่าเขาชอบร่มแล้วก็สีเขาจะสวยมากค่ะ
ยิ่งห้อยย้อยค่ะพวกนี้จะชอบความคือเขาจะ
เขาจะมีข้อของมันแล้วเขาก็จะแตกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเนี่ยแตกเป็นแง่งออกมาเรายิ่งตัดไม่ใช่ว่าเราจะทำลายต้นไม้นะยิ่งตัดเขายิ่งแตกข้อนะไม้พวกนี้นะคะ นี่ค่ะเขาจะมีรากออกมานะคะเพราะนั้นถ้าข้อเขาเลื้อยไปโดนดินตรงไหนเขาก็จะแตกรากไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นพืชที่คลุมดินไหลไปได้เรื่อยๆนะคะ เอาอีกไหมคะ
พอละค่ะ
เยอะอ๋อเยอะ
ขอตัวนี้อีกต้นหนึ่งขอเล็กต้นเล็กค่ะ
ได้ตัดไหม ขอเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ต้องไปข้างหลังให้นะคะสักครู่